พู้นน่ะ ปลาแถวหม่องนี้หลายอยู่เด้อพี่น้องค่ะ หลายตัวอยู่เด้อค่ะ แมงดาก็หลายตัว แมงดาอยู่ในกระคูนะ เห็นบ่ค่ะ แมงดาทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ แมงดาบ่ทันได้แก่ มาเลาะอยู่ข้างหัวคะน้ามันฮ่มติเนาะ มันอยู่เนี่ย ปลาค่อ
ใส่ได้
น้ำตาลเบิ่งกล้องลูก เออนะ น้ำตาลหันเบิ่งกล้องอีกลูก อ้าว หาปลาเร็ว หาปลานำกันเร็ว อ้าว นั่งหั้นติ นั่งหั้นลาซะนะ นั่งเบิ่งเด้อ โอ้ เก่งแท้ว่ะ ได้หลายบ่พี่บิน
พอได้อยู่
มีปลาหน่อย ไปพี่น้องไปเบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะ สาวหม่องก็พามาเลาะเบิ่งจับปลาข่อนนำไฮ่นำนา สาวหม่องบ่ได้จับดอกค่ะ ให้พี่บินจับ สาวหม่องก็ถ่ายให้เบิ่งค่ะ วิถีบ้านๆ ค่ะ ขี้ตมก็เละอยู่ดอก แต่สาวหม่องเหยียบเฟียงค่ะ ก็เลยบ่จม วิดเอาปลาค่ะ ปลาน้อย ปลาเข็งน้อย ปลาหยังค่ะ พอได้อยู่ค่ะนี่ ปลาเข็งน้อยค่ะ นี่ ใส่พอได้ต้มได้ป่นค่ะ เอาไปทอดก็แซ่บเด้อค่ะ ช่วงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วก็มีน้ำขัง เขาก็ได้กินปลาข่อน น้ำตาล อย่าลงเด้อขี้ตมเด้อ บ่ล้างตีนให้เด้ ไปล้างน้ำเองเด้อ ถ้าลงขี้ตมอ่ะ แม่บ่ล้างตีนให้เด้ เอา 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 มาจับปลาได้แล้ว พุ้นน่ะ เอามาหันปลาเข็งแล่นลิดๆๆๆ มาไปไสละพี่บิน ได้หลายตัวอยู่ตัวน่ะ บรรยากาศดีคักมื้อเนี่ย ลมเป็นเย็นๆค่ะ อุ้ย ปลาดุกตัวน่ะ ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง มื้อนี้บรรยากาศดี อันบ้านข้างเคียงเพิ่นก็เฮ็ดงานบุญเด้อค่ะ เปิดเพลง เสียงเพลงเสียงหยัง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ได้บรรยากาศดี ฟ้าก็ครึมๆค่ะ ลมเย็นๆหนาวๆ ลมหนาวกำลังมาอีกแล้วค่ะ เสียงลมพัดเด้อพี่น้องวีวีเนี่ย แดดออกแน่บดแน่สลับกันไป
มีแต่สำนีสำนี
หมายนี้เบิดแล้วค่ะ เปลี่ยนหมายใหม่ บัดนี้เดี๋ยวเราจะไปหม่องใหม่ หาอยู่นาเจ้าของเด้อค่ะ นี่ปลาข่อนอยู่นาเจ้าของ อุ้ย ปลาดุกปากเด้
ไม้เดียว
หมายเดียว ไป เดี๋ยวแมงดาจะออกเด้น่ะ ปิดไว้ ไป ไปหาหม่องใหม่บัดนี้ ไปย่างไปก่อนโลด ลมกำลังพัดเย็นๆค่ะ ลมหนาว พออีกหมายหนึ่งแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งค่ะ โอ้ย ลมพัดเย็นสำบายดี น้ำตาลหาเบิ่งปลาไว้เด้อลูก ให้น้ำตาลหาเบิ่งปลาไว้ มีปลาโลดอยู่ติ ไปได้บ่ล่ะนี่ เออ ได้อยู่ จับปลาโลดไปหยังหลายๆ ปลารดมันตัวบ่ใหญ่ปานใด
ไปใส่ไปเลย
มันดูดดิน
เมื่อกี้ต้อง6-7 ตัว
ดูดดินเบิดเด้อล่ะปลารด <laughs> มันไหวแท้เด้กับขี้ดินนะดูดขี้ดินนะ
ไม่ได้เอาของไอ้
นั่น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  มีแต่ปลาน้อย
ไม่ได้เอาของใส่ขนมจีนมาตักเมื่อกี้นะ
เฮ้ยตักบ่ได้ดอกรุดคือเก่า
เสียเบิด
ไปเอาไม้ไหม
ได้ตอนนี้ ก็ลด6-7 ตัว
ใส่ของไว้ไปไม้ไหมบัดนี้ มีแมงดาบ่กวนเบิ่ง นี่ค่ะ ปลารดตัวหนึ่งค่ะนี่ ปลารดค่ะ ปลารดนอนตัวใหญ่เติบอยู่แท้เนี่ย ฝั่งนี้น้ำหลายอยู่ค่ะมีป่าอยู่แต่ว่าน้ำบ่ทันได้ปานใดมันจับบ่ได้พี่น้องน้ำหลายอยู่ ไปหาหม่องน้ำข้นๆจักหน่อย อีปูก็มีแล้วค่ะจับอีปู ปูน้อย มีแต่อีปูติบ่มีปลาติ
ได้ปู ชุบแป้งทอด
สาป่าค่ะ นั่นน่ะตัวน้อยๆมีอยู่ ตัวน้อยๆแล่นมาอยู่ ดิ้ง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 มาอยู่เด้อ พี่เปลี่ยนแมงดา แมงดาเร็วไปเอาก้อนเร็ว นั่นน่ะน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ลืมจะหนีได้
มันนั่งจะดูดดินนี้ โจ้ให้พี่น้องเบิ่งแน่โอ้แมงดานาด้วยนะคะ นี่ แมงดานา เอาใส่ของรถ มันมีแมงดาส่วนยุดทุนละเนาะ มันส่วนอยู่กับเฟียงกับหยัง แมงดาดุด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 อยู่ โอ้ มีแมงเมียง นี่ ได้พอได้อยู่ค่ะ ปลาน้อยค่ะ ปลาขาวน้อยเอาไปทอด คันตัวใดรอดก็เอาไปปล่อยสางค่ะตัวน้อยๆนะ เพราะว่าถ้าเอาไว้จั่งซี้น้ำก็แห้งเพิ่นก็บ่รอดคือเก่าค่ะ ปลาหลดปลาหลดจับได้บ่
เจอตัวนี้
ปูเขาหูละ ไป หอยปูมีหยังดินเลย เอามีหยังอยู่หั่น เอามันอยู่ไตหันมีติ อยู่ไตเฟียง มันดูดลีไตเฟียงเนาะป่า น่าจะมีกบเนาะ
ไหน
นี่ค่ะกะพอประมาณแล้วเนาะพี่น้องคลิปจะยาวโพดเนาะค่ะ เอาพอดีพองามเนาะพี่น้องคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อพาพี่น้องจับปลาข่อนสาวหม่องบ่ได้จับดอกค่ะให้พี่บินจับ มื้อนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวหม่องเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ